สวัสดีค่ะ ลูกศิษย์ป๋าอันนะคะ แล้วก็ลูกศิษย์พ่อชูชกนะคะ ที่ปาฏิหาริย์พ่อชูชก เปิดให้ไหว้เปิดให้ขอนะคะ ก็มีหลาย ๆ ท่านนะคะ เข้ามาไหว้มาขอกันที่บ้านตบนมนะคะ พี่กุ้งอยากบอกนะคะว่าต้องไปไหว้ไปขอนะคะที่ที่ไหนคะลูก
ที่ปาฏิหาริย์พ่อชูชกเปิดให้ไหว้เปิดให้ขอที่ห้าแยกวัชรพล เลี้ยวขวาหักศอก สังเกตตึกสีม่วงค่ะ
เบอร์โทรล่ะคะ
ศูนย์สองค่ะ เก้าสี่ห้า แปดห้าสามแปดค่ะ
เปิดกี่โมงคะลูก
เปิด แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หยุดวันจันทร์ค่ะ
หยุดวันจันทร์นะคะ ก่อนมานะคะก็โทรสอบถามเส้นทางก่อนนะคะ อุปสรรคนะคะสามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ ถ้าเรามีพลังศรัทธานะคะ อย่าลืมนะคะ ขยันทำมาหากินกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่กุ้งอยากบอกนะคะว่าขอให้ทุกท่านนะคะ ชนะความจนชนะอุปสรรคนะคะ เด่นดังรวยค่ะ